ไม่ได้ไปก็แค่ถ่ายถ่ายมือไทยเทโอ้ไทยไทย
อุ้ย
แป๊บนึงนะ
โอ้ย
ไม่น้อง
ดาราเดลี่อีกแล้วเหรอ
ขอโทษขอโทษให้ใครคุณพี่ ให้พี่ก้อยให้ใครพี่ก้อยให้ใคร ให้พี่ปื๊ด
อ๋อเออ
ไม่
ไม่หายไม่หายไม่บอกเขาให้ใคร
เราที่พูดว่ารอติดตาม
ไม่เราเข้าเป็นคนอ่ะ
หนาว
รอใครอยู่ป่ะ
รอพี่หน่องค่ะ
โอเค
ร้อนกูร้อนแล้วก็ได้
รอพี่หน่อง
ทักทายหน่อยไลฟ์กันแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ
แล้วออกใหม่ด้วยนะเมื่อกี้
แล้วก็คือพูด
สวัสดีครับ
ฉ่ำเลย สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ทุกคนครับ
สวัสดีทุกช่องทางนะครับผม อากาศก็ร้อนๆหนาวๆนิดนึงนะครับเสื้อผมนี่
อ่ะถ่ายรูปก่อนดีกว่า
เอาถ่ายรูป
อ่ะ
มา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 
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
มือถือม่วงนะลูก ตรงนี้นะคะแพนแพน
ครับ
โอเคลูกกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์เครื่องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ต่อนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
ขอกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ อีกทีนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ค่ะกล้องภาษาจากกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้นะคะ
เอากล้องนี้อีกทีครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
ปกติไม่เคยเรียกสายเรื่องนี้
ครับ
ทุกคนทำตามเกาะตามไปมา
วันนี้ไปก่อน
ครับ
ฝั่งนี้ใส่เสื้อสีเนื้อเหรอ
อ๋อ จริงๆใช่ครับ เป็นเสื้อสีเนื้อนะครับ
เป็นกระดุมหลอก
ลองจับดูได้เนี่ย
อันนี้กระดุมหลอกกระดุมหลอก
เออ
ไม่หนาวนะ
อ่ามันอากาศมันร้อนนิดนึงครับเผื่อว่าเดี๋ยวแบบเวลาขึ้นไปบนเวทีมาแสงมัน
ใช่
แต่ว่าของคุณเนี่ยยังไง
นี่ระบายอากาศ
เหมือนกันเหมือนกัน แล้วแล้วมันมีความแบบฟูๆนี่คืออะไร
นี่คือเราจะไปต่อแบบไม่หยุดใช่ไหม มาแบบ recycling ครับ recycle นิดนึงครับ
ไม่มันคือสไตล์เป็นเหมือนแบบ black and white นะคนนี้
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะรอ
เพราะว่าเขากำลังจะฟังเราอยู่นะ
ครับ
เราก็เก่ง
คำถามทางบ้านไหมฮะ
เก่งเลยอะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมถามคุณเองแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
ที่ได้มายืนตรงนี้ในวันนี้ครับ
โอ้โห จะร้องไห้กว่าจะมีวันนี้ได้ เฮ้ยแต่เอาจริงจังนี่จริงจังคือรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆสำหรับวันนี้อ่า Love Moment เนาะ
ตอบจริงดิเดี๋ยว
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาไม่ได้ถามตอบแบบอย่างอื่นก่อนตอบ
อันนี้อันนี้อันนี้เอาฮาไปแบบ
เอาออกมาจากบ้าน
เดี๋ยวเขาไม่ถามใหม่
ส่งรถติดหรือเปล่า
ยากมากนะวันนี้
ครับ
กว่าจะแบบว่าตื่นเช้ามาหกเจ็ดโมงเช้า
หกเจ็ดโมงเช้าเลยเหรอ
คือใช่
ตื่นมาทำอะไร
ผมตื่นมาเรียนภาษาจีน เหมือนจะพูดเล่นแต่ผมพูดจริงนะ เออ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับแฟนคลับในวันนี้เลย
เรียนกับใคร
ฮะ
เรียนกับใคร
เรียนกับใคร
คุณรู้หรือเปล่าว่า
ทำไม
ครูครูภาษาจีนในเมืองไทยอะ
อืมทำไม
ที่ดีที่สุดอะ
อืม
นี่ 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 นี่
ในขอสักประโยค คุณครู
สอนหน่อย
เราซื้อเราซื้อมา
อ่า
นี่เหา
โอ้ยไม่รู้เลยคำนี้
นี่นี่นี่สอนท่านี้สอนท่านี้
เฮ้ยอะไร
นี่นี่
อ่ะ
เคยเห็นแบบที่ที่เขาใส่ใส่ชุดแบบราชวงศ์
อ่าฮะ
ราชวงศ์อ่า
อ๋อต้องฝึกไง
ใช่ต้องฝึกต้องฝึก
อ่าโอเคมีอีกไหม
เอ่อ
เอาดีๆเราชื่อ
อยากอยากอยากเรียนอะไร
เอาอย่างนี้
อยากพูดอะไร
เอาอย่างนี้ คือผมรู้สึกว่าคุณน่ะ
ครับ
เป็นเหล่าชื่อที่ดีได้
เฮ้ย
แต่คำถามว่า
หมายความว่าอะไรเป็นเป็นเหล่าที่ดีได้แปลว่าอะไร
มีเวลา ให้ เป็นคุณคือผมเคยเห็นคุณเคยสอนภาษาจีนให้กับน้องๆนะใช่ไหม
สอนใครด้วย
เฮ้ยเคยสอนออนไลน์ด้วยตอนนั้นที่คุณโทรคุยอยู่ว่า
อ๋อใช่
น้องๆที่บ้านเออใช่ไหม
ใช่
แล้วผมก็แบบเฮ้ยน่ารักอ่ะคือเขามาทำงานแล้วเขาก็แบบว่าน้องโทรมา ไม่รู้ว่าน้องอะไรที่ไหนหรอกนะแต่คือแบบว่า แล้วนี่ก็แบบพูดภาษาจีนอ่ะเนี่ยคำนี้ยังไงยังไงแล้วแบบเออเราเอ็นดูอ่ะคือแบบว่า
คุณติดตามเขาเหรอ
ติดตามแล้วก็แบบว่าแอบเอ็นดูว่าแบบว่า
คนมันน่าเอ็นดูแหละ
คือคือทำงานในวงการแล้วยังไม่พอต้องหารายได้เสริม ไม่แต่คืออันนี้เราคือเราสอนเพราะเราแบบอยากสอนน้องด้วยถูกต้องไหม
ใช่
เออว่างๆ
ส่วนหนึ่งคืออยากสอนน้องอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออยากฝึกความอดทน
ก็มาสอน เออ
ไม่กล้าเข้าวงเลย เชิญเชิญ
ฝึกความอดทนไง
อดทนตัวเอง
อดทนใช่อดทนตัวเองก็แบบเฮ้ย
ตีกันตีกันเชิญ
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตครับผม
เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มนะครับ
สวัสดี
พี่สวัสดีครับ
ตรงกลางเลย
ผมกับพี่แพนอยู่ตรงกลางนะ
เข้าไปอีกสี่คน
เอาทีละคู่ก็ได้ฮะ
แต่ว่าป๊อปปี้จะคู่กันนี้
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะเป็นหลุม
เริ่ม
สวัสดีนะคะ
ไลฟ์ด้วยเหรอ
เริ่มไลฟ์ไปประมาณสิบห้านาที
อันนี้คือเรา รอ
เมื่อกี้จัดรายการไปแล้ว
เมื่อกี้ถือว่าเป็นรายการพิเศษมาก
entertain ไหมครับเมื่อกี้ entertain สองคนนี้ไปเรื่อย
ค่ะพี่น้องข่าววันนี้ อี พี หกแล้วค่ะ จะได้ดูพร้อมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นแทนน้องๆ <laughs> คือว่า อี พี ห้าว่าหวาน อี พี ห้านะคะว่าหวานแล้วนะคะ อี พี หกนี่คือพลาดไม่ได้ เพราะว่าเอ่อเรื่องของความรักอะไรเนี่ยก็จะมาเฉลยกันในตอนนี้ แล้วก็ความหวานนี่แบบว่าฟินสุดๆค่ะ
เสริมเสริมพี่น้องนิดนึงครับ อี พี นี้พลาดไม่ได้จริงๆ เดี๋ยววันนี้พอได้ดูกันแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงจัดมาดูโรงพร้อมกันวันนี้ อี พี เพราะมันแบบ
บอกต้องแข็งแรง คือยังไงคะ
บอกต้องแข็งแรง
แข็งแรง
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่รู้
จะมีการจิกกัดเบาะเกิดขึ้น
ก็แล้วแต่
เขย่าเบาะ
คือวันนี้วันนี้มดมดมามดเดินมาเยอะเลย
ครับพี่หน่องผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับพี่หน่อง คือ อี พี ที่ผ่านที่ผ่านมาคือมดไต่ อี พี นี้คือตัดขาได้เลยหวานตัดขา
มดตอบเต็ม
มด
ค่ะคืออย่างที่พี่ป๊อปปี้บอกคือห้าดูแล้วหกพลาดไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่แบบว่าข้างข้างจอตอนถ่ายทำเราก็บอกว่าโอ้ทุกคนก็ว้าวกันหมดเลยคือคือมันสวยงามด้วยและดีงามแล้วก็หวานมากอืมค่ะ
แสดงว่ามันมันจะต้องร้องยังไงว้าวแบบว้าวหนักๆเลยนะพี่หน่อง
ว้าวค่ะ
แบบไม่เซ็นเซอร์ไม่แบบ uncut ใดๆเลยอะไรยังไงอย่างเงี้ย
นี่เลยค่ะ uncut ที่นี่เลย
วันวันนี้เรามาเปิด uncut ให้พี่ๆดูครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าดู uncut อีกทีหลังจากวันนี้ก็จะไปดูที่ ไอ จี แต่รับรองว่ามีเสียงแปลกๆออกมาแน่นอนมัน
เดี๋ยวเสียงแปลกๆยังไงคะ
ไม่ทราบว่าอาจจะให้น้องนักแสดงเราก่อนก็ได้
ครับ ก็เสียงแปลกๆแหละครับ เท่าที่จะจินตนาการได้
จริงๆครับ
อ่ะ spoil นิดนึงมันยังไงมันความฟินมันยังไง ในสระว่ายน้ำหรือยังไงอะไรยังไงมีบ้างอุ้ยหรือยังไงหลุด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 เหรอหรือยังไง
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
สระว่ายน้ำ
เรามีหลายสระแล้ว ตั้งแต่ อี พี แรกๆเราก็มีแล้ว
เบื่อแล้วเนาะสระว่ายน้ำ
เบื่อแล้ว อาจจะเปลี่ยนสีบ้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเออเปลี่ยนเปลี่ยนสีบ้าง
เปลี่ยนสีเปลี่ยน mood and tone บ้างครับ
spoil นิดนึง อี พี ที่แล้วเขาพูดเขาคนเขาพูดถึงสีชมพูชมพูเนาะ
ครับ
อี พี นี้เราอาจจะได้เห็นสีทอง
สีทองทองอืม
อะไร อะไรไม่รู้ พูดได้แค่นี้
พี่ไม่รู้เรื่อง
รอดู
สีทองทองสีทองทอง
ไม่งง
คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสองคนอ่ะ เรา <laughs> เราได้มีโอกาสไปดูอ่าไปทำ react มาแล้ว แล้วคือ react ของผมนะส่วนตัวเลยนะ คือผมอึ้งมาก อึ้งกับ อี พี นี้มากๆอย่างที่พี่พี่ป๊อปปี้บอกเลยคือ ผมพูดคำเดียวกับที่พี่พูดเมื่อกี้เลยว่า หลังจากดูเสร็จคือเข้าใจละว่าทำไม อี พี นี้ถึงต้องดูพร้อมกันในโรงใหญ่ ๆ ขนาดนี้ พร้อมกับมวลความสุขแล้วก็ reaction ที่แบบว่าไลฟ์ไปพร้อมกับทุกคนแบบนี้มันมันโห อี พี นี้มันสุดๆจริงๆครับ แต่แต่ก็ผมได้ยินมาจากพี่ๆทีมงานว่า หลังจากนี้มันก็peak ไปยิ่งกว่านี้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะแบบว่าขนาดไหน
วันนี้ชัวร์ค่ะว่า ค่ะมาแน่นอน
คือถ้าเสริมเสริมจากแบบ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็น อี พี นี้เนี่ย เพราะว่าเอ่อผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะค้างคาใจมาก แบบตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ห้า เนี่ยมันแบบมันมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเหลือเกินมันมีconflict ต่าง ๆ อย่าง อี พี ห้า อย่างเงี้ยหลายคนแบบพูดถึงสิ่งที่เราทะเลาะกันเนาะ
อืม
แล้วก็คืนดีกัน แต่ว่า อี พี หก เนี่ยผมว่ามันจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันเหมือนขั้นบันไดที่กระโดดข้ามไปเลยว่าคือส่วนตัวคือมันหวานแบบว่า เสียงแปลกๆเลยครับ <laughs> มันหวานแบบว่าคือผมก็ไม่รู้จะส่งเสียงอะไรออกมา แต่ว่า
คำแรกที่ส่งเสียงออกมามันคือยังไงคะ เสียงแปลกๆนั่นน่ะ
คือคือผมว่ามันคือมันหลายอย่างมาก คือมันมีมวลของความหวาน มวลของอาทีม production ที่ทำออกมาด้วยแบบ ผมไม่คาดคิดเลยว่าจะตัดออกมาได้ ในรูปแบบนี้ เพราะว่าคือผมว่าถ้าทุกคนได้เห็นพร้อมกันเนี่ย ด้วยจอที่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยแบบ มันต้องว้าวมากๆคือผมดูแล้วแบบ เฮ้ยแพนเราเคยถ่ายซีนอย่างนี้ด้วยเหรอวะ คือแบบเราก็แบบ คือผมตังตกใจเลยว่าแบบ เฮ้ย เราแบบเราเราถ่ายอย่างนี้จริงๆเหรอ แบบเพราะว่าตัดออกมาแล้วมันอลังการมากจริง
อันนี้ที่เคนต้องการมีมจากเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ยังไม่ได้
แสดงว่าหลังจากนี้คือรับแรงปะทะแน่นอน หมายถึงว่ารับแรงแบบมาถึงเราแน่นอน เพราะว่าถ้าได้ชมฉากนี้ไป
ก็ก็เกาะบอกไว้ดีๆฮะ ทุกคนจะได้รับแรงกระแทกอย่างแน่นอน
อย่างนี้ปกติทุกทุกวันที่ออกอากาศเนาะของ Reset นะครับผมทุกวันที่ออกอากาศเนี่ยยอดรับชมของ iQIYI จะสูงเป็นพิเศษอยู่แล้วเรามีกลุ่มคนดูเอ่อสูงที่สุดนะครับในโลกนะครับผมเวลาเมื่อเทียบกับซีรีส์อื่นเนี่ยวันนี้เราชนะมากๆแต่ว่าหลังจากปล่อย อี พี นี้ไปผมเชื่อว่าจะกินทั้งสัปดาห์ week นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ของ Reset ที่เหมือนแบบว่าอ่ะดูวันนี้น่าจะไม่หยุดแค่นั้นเลยนะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็นแบบว่ากระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งให้คนที่แบบกำลังรออะไรที่มันแบบว้าวๆจากคู่นี้จากเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมเป็นกระบอกเสียงใหญ่ในการบอกต่อให้คนกลุ่มกว้างขึ้นไปอีกในการรับชมซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ตรงนี้ก็พี่เสริมอีกนิดนึง
ครับ
ผลตอบรับจากซีรีส์เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากๆ อยากอยากให้เห็นเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็ออก ร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกเนาะของของ iQIYI อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทุกทุกวันที่ออกอากาศเราจะมียอดคนดูสูงที่สุด แต่ว่าทีนี้แล้วป๊อปปี้ว่าเรายังไปได้อีกกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะวันเนี้ยที่ อี พี ที่บอกนะครับ มันเป็น love moment ที่มันไม่ใช่แค่มีแค่ซีนซีนเดียว แต่มันเป็นการสื่อสารความสำคัญของเรื่องของตัวละครมาทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วมันเป็นจุดพลิกที่ทำให้เรื่องนี้มันไปต่ออย่างแข็งแรงมากขึ้น ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังรอให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันบอกอะไรมากกว่านี้ มันไปต่อมากกว่านี้และ อี พี เนี้ยจะเป็น อี พี ที่ทำให้เราไปต่ออย่างสนุกมาก ๆ เลยครับ
ก็จะมีความเข้าใจด้วยว่าทำไมความรักของคู่เนี้ยที่เราสงสัยเนี่ยมามีความเฉลยในตอนนี้ด้วย
เสริมผมเสริมแล้วกันครับขออนุญาต เสริมทั้งพี่หน่องทั้งพี่ป๊อปปี้เลยนะคือ อย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นวัตถุดิบมาจากนิยายนะครับชื่อเรื่องเดียวกัน Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวเนาะแล้วก็แน่นอนครับเมื่อเป็นหนังสือเป็นนิยาย detail ต่างๆ จะเยอะแยะมากๆ แล้วการที่ครูเอทั้งไอชีทั้งพี่หน่องที่แบบว่าจับขมวดหลาย ๆ อย่างเนี่ยมารวมกันใน สิบ อี พี เนาะ
อืม
คือต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะหินมากๆ แล้วก็ challenging เรียกว่าท้าทายมาก ๆ แต่ว่าใน อี พี เนี้ยนะครับ อี พี ที่ หก เนี่ยจะเป็นในอีกหนึ่ง อี พี ที่เชื่อเลยว่าแฟนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ ใหม่แฟนๆ นิยายจะแบบว่าดูแล้วต้องแบบว่าน้ำตาซึม
อืม
รู้สึกแบบว่าอุ้ย เหมือนแบบ เฉิดฉายแล้วหมายถึงว่า ลูกๆ หมายถึงว่านิยายตัวละครเนี่ยได้ได้ออกมาโลดแล่นจริง ๆ แล้ว เรื่องราวต่างๆ ที่เหมือนแบบทุกคนกำลังรอติดตามอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิหลังของตัวอามินของตัวทาดาอะไรเนี่ยที่ที่ทุกคนแบบ เกริ่นๆกันมาทุก อี พี เลยว่าจะได้เห็นไหมจะได้เห็นไหม วันนี้ spoil นิดนึงว่าจะได้เริ่มเห็นละ แล้วก็จะเข้มข้นลงลึกแล้วก็กว้างขึ้นไปอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนใช่ครับ
อื ม
ปมมันจะถูกคลายมากขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
ไม่คลายอย่างเดียวคลายแล้วก็เพิ่มคลายแล้วก็เพิ่มอ่า
อืมคลายแล้วก็ผูกใหม่
คลายแล้วก็ผูกใหม่คลายแล้วก็ผูกใหม่ อันนี้พูดถึงปม
ปปปเอ่อ
ปมปม
ปม
ปมเหรอครับ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
อย่างแฟนๆอินเตอร์ ว่ายังไงบ้างคะ
อืม
แฟนๆอินเตอร์เหรอครับอุ้ยเอ่อเสียงตอบรับในทางโซเชียลหรือว่าทางแบบเอ่อ message ที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลย
อืม
ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าเอ่อทุกคนเนี่ยมีแบบ หลากหลายหลากหลายรูปแบบมากทั้งคำขอบคุณเอ่อพวกเราทั้งสองคนทีมงานทุกๆคนเลยที่ผลิตเอ่อผลงานชิ้นนี้ออกมาที่มีคุณภาพมากๆเอ่อรวมถึงขอบคุณการสื่อสารตัวละครทุกตัวที่ออกมาได้แบบธรรมชาติ แล้วก็เอ่อ
อืม
เออมีมันซื่อตรงต่อต่อต่อตัวบทที่ออกมา
อืม
มีความจริงใจแล้วก็เอ่อเป็นรอยยิ้มให้เขาในแต่ละวันแหละครับ ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดละ การได้เห็นอ่าดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วทำให้เขามีแรงในใจในแรงแรงในใจ
อืม
แรงใจในการอ่าใช้ชีวิต มากขึ้น เจอพบเจอความรักในแต่ละวันมากขึ้น ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่
อืม จริงจริง
เราทุกคนมอบให้ทุกๆคนรวมถึงตัวพวกเราเองด้วยครับ
ครับ เขาเขาบอกว่าทุกวันนี้รอวันจันทร์
เราวันจันทร์ใช่
เขาบอกว่าเขาไม่เคย happy กับวันจันทร์มาก่อนเลย
อืม
จนได้มาเจอกับ Reset แล้วก็ตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้ใช่ใช่
ใช่
อืม
แฟนไอชีต่างประเทศก็ให้การตอบ
ซึ่งเราครับ
อ่ะ
รับดีมากๆเลยครับ
ค่ะ
ครับ
มาเร็วไม่แพ้คนไทยเลยต้องบอกว่า
อืม
จริง
ปล่อยไป อีพี
อืม
แรกเราแบบเฮ้อหายห่วงอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
อืม
ไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีกครับไป
ครับ
อ่า
มีมีโอกาสจะไปพบปะแฟนเพลง
ค่ะ
วิ
ต่างเอ้ยแฟน
เฮ้ย
อ่านเพลงเหรอ
แฟนแฟนแฟนอินเตอร์มากมีไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ มีแน่นอนเนาะอ่
มีแน่นอนครับ
ต้องให้พี่หน่อง
าค่ะอ๋
<laughs> กับทางไอ
เอาไปทางพี่หน่อง
อ
ชี
อัน
พูดเลยครับ
ไปทางพี่หน่อง
นี้ก็น่าดีใจค่ะกระแสมาตอบรับทั้ง โหจริงๆแล้วทั่วโลกนะคะ
ครับ
ยุโรปหรือว่าเอเชียด้วยกันก็เดี๋ยวรอค่ะเดี๋ยวจะมีข่าวออกไปเรื่อยๆค่ะว่าไปประเทศไหนบ้าง
อืม
อ่า
ตอนนี้เป็นข่าวแบบซ่อนๆอยู่ถูกไหมครับเหมือนมีแฟนๆรู้แบบรู้แบบซ่อนๆอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเราประกาศทีเดียว
ค่ะ เราประกาศทีเดียว <laughs> ยุโรปมีแน่นอนค่ะอันนี้ค่ะ
โอเคโอเค อะไรนะครับ
ประกาศตอน อี พี สิบ
ว้าย
อ่
อี พี สิบจะพลาดเนี่ย
เร็วเร็วๆนี้แล้วล่ะครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้
าอี พีสิบก็โหสนุกทุก อี พี นะพลาดไม่ได้นะคะ พีคพีคมากเก้าสิบ
พอได้ไปอ่าน feedback แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
เอ่อของผมล่ะครับก็ รู้สึกอืม เอาจริงๆนะคือตอนนี้รู้สึกว่า ตามไม่ค่อยทัน คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆคือเหมือนตอนแรกๆเราก็เราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังอะไรไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไร
อืม
แต่ว่าเราก็ได้ลงแรงลงใจทุก <laughs> ขอบคุณมากลงแรงลงใจทุกอย่าง
ลุง
ครับ
ตามไม่ทันเหรอลุง
ตามไม่ค่อยทันตามไม่ค่อยทัน
ฮ่า
คือฟีดมันไปไวมากคุณ
โอเคโอเคเข้าใจได้ครับเข้าใจได้
ไถไม่ทันเลย
อ่าโอเคต่อต่อต่อโทษโทษโทษ
คือคือ คือเหมือนว่าซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเหมือนว่าตอนแรกๆมันจะแบบว่าเรียกว่าไง ช้าๆนิดนึงเนาะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเหมือนแบบค่อยๆมาค่อยๆมาแต่เหมือนว่า เหมือนพลุอะฮะที่ถูกจุดแล้วอะมันแบบ วิ่งฟูอย่างเงี้ยคือจังหวะเนี้ยคือมันเป็นการที่เหมือนแบบว่าทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยกันแฟนๆทุกคนเหมือนแบบ คือ พอเขา enjoy แล้วอ่ะเขาก็ สรรสร้างผลงานเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ออกมาได้อย่างสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การพูดถึง message ที่เขาส่งหาเราทำให้เราแบบว่า ขอบคุณมากๆแล้วก็จริงๆอยากจะติดตามทุก feedback ที่ได้มาเลยแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบพยายามตามอยู่พยายามตามอยู่แต่
เขาขยันเขาแชร์ทุกอย่างเลย
หน้าที่
อ่า
นะแบบ
<laughs>
ก็ขอบคุณตรงนี้เลยขอบคุณ
แชร์ใครส่งอะไรแท็กมาอ้าว
ทุกวันจันทร์ใช่ฮะทุกวันจันทร์ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ร่วมสนุกไปด้วยกันและที่สำคัญต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับที่
ผ่านตรงนี้ไปเลยเออ
เรียกว่าไงอ้ามือต้อนรับพวกเรานักแสดงทุกคนจากซีรีส์ได้อย่างดีมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนก็ไม่มีพวกเราทุกคนในวันนี้เหมือนกันครับผมดีใจมากๆทุกครั้งที่แบบได้มายืนตรงหน้าไมค์ตรงนี้รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับจนถึง อี พี สิบด้วยนะครับผมดีใจจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกราบงาม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะติดตามชมถึง
ขอบคุณเช่นกันครับ
อ้าวจบจบแล้วเหรอ
ตอนจบนะคะ
ๆยังยังยัง
ครับ ผม
พี่น้องค่ะประสบความสำเร็จกับซีรีส์เรื่องนี้ มีหนึ่งใจอ่อนแบบต่อไปเลยไหมคะ
โอ้ย
เรื่อง
ว่ายังไงคะ
ละคร เออ
ว่าไงคะ
เราผมจับมือบอดแคสต์อยู่แล้วครับ
เรา <laughs> เอ่อค่ะก็ดีใจอะเพราะว่าเราก็เอ่อตั้งใจทุกผลงานให้เป็นงานคุณภาพและเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยเราก็ไปทั่วโลกอย่างที่ป๊อปปี้บอกแล้วสิ่งที่ชื่นชมกลับมาในเรื่องของคุณภาพงานต่างๆเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทีมงานนักแสดงของเราทุกคนคือตั้งใจมากๆนะคะที่เห็นหวานๆนะจริงๆแล้วหนาวมากๆเลยนะตอนถ่าย <laughs> หนาวเย็นกันก็ทุกคนก็คือเอ่อแรงพลังตรงนี้ค่ะทำให้เรามีกำลังใจที่จะสร้างงานตอนต่อไปผลงานเรื่องใหม่ๆจริงไหมคะ
จริงครับจริงจริงๆในมุม iQIYI ถือเป็นเกียรติกับกับ partner ครั้งนี้มากมากมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่คุยกับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Day One นะผมเรียกว่าแบบรู้จักพี่น้องอยู่แล้วรู้จัก broadcast อยู่แล้วก็จริงแต่ว่าพอเรามันมีโปรเจกต์ที่มันแบบมีความเชื่อมั่นในหลายๆส่วน เอ่อ ตั้งแต่วันแรกที่เรามาคุยกันเนาะเราเชื่อมั่นทั้ง production เนื้อเรื่อง นักแสดงทีมงาน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะนักแสดงที่อยู่ตรงนี้สองคนเป็นนักแสดงสมทบอื่นที่เดี๋ยววันนี้จะเห็นพลังเขามากไปอีกอะไรเงี้ยครับก็ความเชื่อมั่นวันนั้นน่ะมันกลายเป็นมันแบบได้รับผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ก็จะเห็น feedback ที่มันแบบล้นหลามมากขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับผมวันนี้จริงๆก็ขอบคุณที่เราเดินทางกันมาตลอดเนาะพี่ๆทุกคนสนับสนุนแล้วก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ตั้งใจให้มันเป็นซีรีส์คุณภาพเรื่องหนึ่งแล้วก็แฟนๆทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยเห็นคุณภาพของมันจริงๆวันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่เราอยากจะส่งต่ออันนี้ต่อไปเรื่อยๆจนแบบน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำของทุกคนซึ่งวันนี้มันไปถึงจุดนั้นแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้มันจะไปได้เป็นจุดที่มันเกินฝันของเราอีกฝากเรื่องนี้กันต่อไป
ฝากด้วยนะคะดูถึงตอนจบเลยนะคะทุกวันจันทร์ค่ะพบกันค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะจบ
ขอบคุณนะคะ
จบจริง
จบแล้วใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณ
ได้ไหมสรุปได้มีอะไรจะตอบแทน ต้องการเสียงอะไรแบบไกด์เขาหน่อย
อู้ โอ้
มันมันมันเยอะแหละมันเยอะมันมีเยอะเลยเลือกไม่ค่อยถูก
อ่าทั้งสี่ท่านครับกล้องนี้นะครับ
ครับผม
ถ่ายภาพนะครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามจ้าขอบคุณครับ
ขอต้องซ้ายค่ะ ตรงนี้นะคะ
โอเค
สี่ท่านคะขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกทีนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
เดี๋ยวต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ